สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการพระไตรปิฎกอ่านง่าย โดยมูลนิธิ Bodhisastra กับผมดร.ณัฐวุฒิ วัชรกุลดิโลก หรือดร.แหลม วันนี้ก็คงอยู่ใน พระสูตรที่ชื่อว่าโปฏฐปาทสูตร เป็นพระสูตรที่ว่าด้วยเรื่อง ที่พระพุทธเจ้าสนใจจะตอบ คราวนี้ก็คงเป็นต่อจาก คราวที่แล้วหรือคลิปที่หนึ่ง ที่พูดในเรื่องของ สัญญา นั้นสัญญานั้น มีเหตุปัจจัย เกิดดับ นะครับ และแย้งกับ เหล่าบรรดา เจ้าสำนักเจ้าลัทธิต่างๆที่พูดว่า สัญญาทั้งหลายนั้น เกิดเองดับเอง ซึ่งแย้งกันอยู่ พระเจ้าก็ไม่ได้พูดถึง สัญญา ที่มีเหตุปัจจัยเกิดดับ ไม่ใช่ไม่มีเหตุปัจจัยเกิดดับ การที่บอกว่าสัญญา เกิดเองดับเองนั้นเป็นความคิดที่ผิด เป็นสัมมาเป็นมิจฉาทิฏฐิ ก็เลยยกตัวอย่าง เกี่ยวกับ การเจริญ ฌานสมาธิ ในลำดับตั้งแต่ฌานหนึ่ง ฌานสองฌานสามฌานสี่ ฌานห้าฌานหก ฌานเจ็ด และก็ ฌานแปด จน ได้พบกับนิโรธ ในสภาพที่ สัญญาหนึ่งดับไปสัญญาที่ละเอียดกว่า ได้เกิดขึ้น ต่อเนื่อง สุดท้ายก็พบกับนิโรธ เมื่อ ไม่คิด ไม่มีความคิดไม่คิดเลย เมื่อไม่มีคิด ก็ไม่มีสัญญาอยาก เกิดขึ้น ครับนี่คือคลิป ในคลิปที่แล้วที่พูดถึง ก็คงต่อเนื่องจากคลิปที่ แล้วนี้ก็คือว่า ก็คงอยู่ในเรื่องของสัญญา กับเรื่องของอัตภาพอัตตาหรืออัตภาพ ทางโปฏฐปาทะก็ได้กล่าวถึง เจ้าลัทธิต่างๆที่มักจะพูดว่า สัญญากับอัตตาเนี่ยเป็นสิ่งเดียวกัน หรือเป็นคนละสิ่ง พระเจ้า ก็เลยถามโปฏฐปาทะว่า อัตตาน่ะ ของท่าน หมายถึงอย่างไรได้ย้อนถาม โปฏฐปาทะ โปฏฐปาทะก็บอกว่าอัตตา ก็มีอยู่สามอย่าง อัตตาหรืออัตภาพ ก็มีสัญญาสามอย่างสามอย่างด้วยกัน หนึ่งเป็นอัตตาอย่างหยาบ ซึ่งประกอบด้วย รูปที่เกิดจากมหาภูตรูปทั้งสี่ ดินน้ำไฟลม แล้วก็ บริโภคอาหารเป็นคำๆไป ก็หมายถึงอัตภาพที่หยาบ อัตภาพที่สอง ก็หมายถึง อัตภาพหรืออัตตาที่สำเร็จด้วยใจ มีอวัยวะครบถ้วน และมีอินทรีย์ไม่บกพร่อง นี่คืออันที่สอง อันที่สามก็คือ อัตภาพที่ไม่มีรูป แต่สำเร็จด้วยสัญญาก็มีสามอย่าง นะครับอัตตาสัญญา ก็สำเร็จได้สามอย่าง พระเจ้าก็บอกว่าทั้งสามอย่างอัตตาทั้งสามอย่างเนี่ย นะถ้ามองอย่าง โดดๆเนี่ย ก็อาจจะเป็นสิ่งเดียวกันได้ ในความหมายที่ทาง โปฏฐปาทะกล่าว แต่ถ้าเมื่อไรก็ตาม ที่สัญญาหนึ่งดับ สัญญาหนึ่งดับ สัญญาใหม่ที่ละเอียดกว่าเกิดขึ้น อัตตา อัตภาพกับสัญญานั้น ก็คนละอันกัน พระเจ้า ทรงกล่าวถึงสิ่งเหล่านี้ ว่า เป็นทั้งอย่างเดียวกัน และคนละอย่างกัน เป็นอย่างเดียวกันอัตตากับสัญญาหรืออัตภาพกับสัญญาเป็นอย่างเดียวกัน ในสภาพที่ ตามนิยามที่ทาง โปฏฐปาฐะหรือตามสัญญา ที่เหล่าพราหมณ์ทั้งหลายคิดว่าเป็นอย่างนั้น เหล่าพราหมณ์หรือพวกที่กล่าวว่าเป็นอย่างนั้น แต่เมื่อไรก็ตามโดยความเป็นจริงแล้ว สัญญา หนึ่งดับไป สัญญาใหม่ก็เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงของสัญญาหนึ่งจากเดิม มาสู่สัญญาใหม่ การเกิดใหม่เกิดขึ้นจากการดับของสัญญาเก่า อย่างนี้ สัญญากับอัตภาพคนละอย่างกันเลย นี่คือสิ่งที่ พุทธเจ้าได้กล่าวไว้ ทีนี้ ทางโปฏฐปาฐะ ก็เลยถามความเห็นว่า เหล่าบรรดาพราหมณ์ทั้งหลาย หรือทาง เจ้าลัทธิทั้งหลาย มักจะมีคำถาม ที่กล่าว ดังนี้ ก็คือว่าตอนนั้นถกเถียงกันมากว่าพวกเราพราหมณ์ปริพาชกที่ว่า 3,000 รูปนั่น ถกเถียงกันมากว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตอบตรง คำถาม ที่เหล่าบรรดา พราหมณ์ปริพาชกทั้งหลายเนี่ยอยากจะรู้ เขาถามว่า นอกจากดังกล่าวแล้วที่บอกว่า สัญญา เกิดขึ้นเองดับเอง หรือเทวดาผู้มีฤทธิ์หรือพราหมณ์ผู้มีฤทธิ์นั้นเป็นผู้บันดาลให้อย่างนั้น สุดท้ายก็คือพระเจ้าบันดาลสัญญาเกิดขึ้น และสัญญานั้นดับไป ซึ่งแย้งกันไปแล้วดังที่กล่าวไว้ข้างต้น ทีนี้ ก็เลยถามต่อไปว่ามีคำถามต่อมา ว่า โดยโปต พัทธาปทา โปฏฐพัทธาปาทะโปฏฐปาทะกล่าว ถามว่า โลกมีที่สุดไหม โลกมีที่สุดหรือโลกไม่มีที่สุด ชีพกับสรีระเป็นอย่างเดียวกันหรือคนละอย่าง หลังจากตายแล้ว เกิดอีก หรือตายแล้วไม่มีเกิดอีก หลังจากตายแล้ว มีทั้งเกิดอีกและไม่เกิดอีก หลังจากตายแล้วเกิดอีกก็ไม่ใช่ ไม่เกิดอีกก็ไม่ใช่ คำถามเหล่านี้เนี่ย เป็นคำถามที่ โปฏฐปาทะได้ถามพระเจ้า พระเจ้า ก็ไม่ตอบ สุดท้ายโปฏฐปาทะก็ถามพระพุทธเจ้าว่า ทำไมพระองค์ถึงไม่ตอบคำถามเหล่านี้ พระเจ้าตอบว่า เพราะเรื่องนั้นไม่มีประโยชน์ ไม่มีสาระ ไม่จะตอบว่าไม่มีประโยชน์ไม่มีสาระ สาระ ที่พระเจ้าจะตอบ สิ่งที่พระเจ้าจะตอบก็คือ สิ่งที่มี สาระ ธรรมที่มีสาระ ธรรมที่มีประโยชน์เท่านั้น ธรรมที่ เป็นจุดเริ่มต้นของพรหมจรรย์ ธรรมที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย ธรรมที่เป็นไปเพื่อคลายกำหนัดยินดี ธรรมที่เป็นไปเพื่อ การดับ ธรรมที่เป็นไปเพื่อการสงบระงับ ธรรมที่เป็นไปเพื่อการรู้ยิ่ง ธรรมที่เป็นไปเพื่อการตรัสรู้ ธรรมที่เป็นไปเพื่อนิพพาน ธรรมเหล่านี้ ถ้าเพื่อสิ่งเหล่านี้ เพื่อนิพพานเพื่อการพ้นจากสังสารวัฏ ธรรมเหล่านี้พระองค์จะตอบ แต่ถ้าไม่มีสาระไม่มีประโยชน์เพื่อบรรลุสิ่งเหล่านี้ พระองค์ก็ไม่ตอบ นี่สิ่งที่พระองค์ จะ ต้องจะตอบ และไม่ตอบด้วยเหตุผล เหล่านี้ หลังจากที่กล่าวเช่นนั้นแล้วเนี่ย ทาง พระพุทธเจ้าก็ได้เวลา ในการที่จะต้องออกไปบิณฑบาตแล้ว ก็อยู่กับ โปฏฐปาทะ กับเหล่าปริพาชกเนี่ยพอสมควร หลังจากนั้นแล้วพระเจ้าออกบิณฑบาตแล้ว บรรดาเหล่าพราหมณ์ทั้งหลาย เหล่าปริพาชกทั้งหมดเนี่ยทั้งหลาย ก็ตัดพ้อต่อว่า แล้วก็ ตำหนิทิ่มแทง โปฏฐปาทะ ปริพาชกว่า เอาแต่ ชื่นชอบ นะ ชื่นชม ในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตอบเลย ในคำถามที่ทางเหล่าบรรดาพราหมณ์ปริพาชกเหล่านั้น ได้กล่าว ได้อยากจะถาม ว่าโลกมีที่สิ้นสุดไหม หลังความตายนั้นเป็นอย่างไร นะ ก็ไม่ตอบสิ่งเหล่านั้น ทาง โปตปาทะ ก็กล่าวกับเหล่าพราหมณ์ทั้งหลาย เหล่าปริพาชกทั้งหลายว่า สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้กล่าวนั้น เป็นสิ่งที่บัญญัติขึ้นใหม่ จากการปฏิบัติที่แท้จริงของพระองค์ เป็นธรรมทิฏฐิเป็นธรรมนิยามที่ทรงบัญญัติขึ้น โดยการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเอง สิ่งเหล่านี้ ในฐานะที่ โปตพาทะเนี่ยเป็นวิญญูชน จะไม่ชื่นชมก็ไม่ได้ สมควรที่จะต้องชื่นชม คำสั่งสอนที่ดีเช่นนี้ คำกล่าวที่ดีเช่นนี้ของพระพุทธองค์ นี่คือท่าทีของโปตพาทะ ที่กล่าวในฐานะวิญญูชน ที่กล่าวกับเหล่าบรรดา โปตพาทะปริพาชก กล่าวกับบรรดาปริพาชกทั้งหลายจำนวนมากดังกล่าว ครับ ก็กล่าวถึงว่านี่คือใจความสำคัญที่สุด ที่พระพุทธเจ้า มีท่าทีอย่างไรต่อคำถามที่ถามพระองค์ว่าจะตอบหรือไม่ตอบ พระพุทธเจ้าจะตอบคำถาม เฉพาะที่ เป็นธรรมซึ่ง นำไปสู่การพ้นทุกข์ พ้นจาก สังสารวัฏ เหล่านี้เท่านั้น จะไม่ตอบ คำถามอื่นที่ไม่เกี่ยวข้อง หรือไม่นำทางไปสู่ หนทางแห่งการ พ้นทุกข์ได้เลย ครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตีความหมายในพระสูตรนี้หัวข้อเรื่อง ก็อยู่ตรงนี้นั่นแหละ เราจะได้ยินในพระสูตรมากมาย เราจะได้ยิน มิจฉาทิฏฐิมากมายของบรรดาเหล่าพราหมณ์สมณพราหมณ์ทั้งหลาย เหล่าปริพาชกทั้งหลาย เหล่าเจ้าลัทธิทั้งหลาย ที่มีมิจฉาทิฏฐิอยู่ประมาณอยู่62ประการดังกล่าว เพราะฉะนั้นจะได้เจอคำถามนี้ในพระสูตรหลายพระสูตร สองพระสูตรที่เรากล่าวมาแล้วก็จะเจอคำถามนี้ ชีพกับสรีระเนี่ยเป็นอย่างเดียวกัน หรือคนละอย่างอย่างนี้เป็นต้น พระเจ้าคงไม่ทรงตอบพระเจ้าจะตอบเฉพาะสิ่งที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ เท่านั้น นะครับนี่คือเนื้อหาใจความใหญ่ของเรื่องนี้ ในคราวหน้า ผมก็จะพูดถึง คลิปเรื่องนี้ อีกสักคลิปสองคลิปซึ่งจะกล่าวต่อไปที่เป็นประโยชน์ วันนี้ผม ดร.ณัฐวุฒิ วัชรกุลดิลกขอกราบ ท่านผู้ชมไปก่อนพบกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ